รู้เท่าไม่รู้เท่าไม่ถึงการครับแต่คําว่าผมเก็บและยอมรับผิดต่อหน้าพี่น้องมุสลิมทุกคนครับยกมือกราบก็ได้เนี่ยกราบขอโทษพี่น้องอิสลามมุสลิมทุกคนครับผมผมกรมหน้าร้ายครับมีอะไรผิดก็ขอเข้ามาไว้ตรงที่นี้ครับผมแล้วก็ขอยกโทษจากพี่น้องมุสลิมทุกคนครับจะไม่ทําแบบนี้อีกแล้วเพราะว่ามันเป็นความผิดในสิ่งหนึ่ง ที่เราเอามาล้อเล่นไม่ได้ครับผมเราใด่ปัญหาครับผมทุกคนเป็นพี่น้องกันครับขอบคุณครับอ่านี่นี่แล,แล้วก็ฟองงานะฟังมออึงทีเขาบอกกันนี้อีกอันนี้กูมีคนประมาณห้าพันคนสลา,าม์ที่รอย่ามึงอยู่อ่ะนี่เดีนีบุญของมึงนะไปบอกให้นี่อีกสายนึงบอกกันได้บุญของแม่นนี่นี่นะถึงไม่สงสารแม่ไดแม่ติดแม่ติดแม่ ำขอโทษขอโทษเรื่องนี้ทุกคคนนนะะะเาผู้ผอมผู้ขอโทษอนี้ค่ะเกดอนุญาตกล่าวคำขอโทษกับพี่น้องมุสลิมอิสลามทุกคนครับผมไม่กล้าผมจะไม่กล้าด้เห็ทำผิดแล้วลบหลู่อีกแล้วเพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีกับพี่น้องมุสลิมทุกคนครับผมขอโทษจากใจจะไม่กล้าทำแบบนี้อีกแล้วครับผม ขอความเมตตาทุกคนพี่น้องมุสลิมอิสลามครับผมจากใจมึงนะจากใจมึงนะผมนะแล้วต่อไปนี้ไม่มีนะพรมแล้วมึงอยากไปลงใหม่นะแล้วไอสิงที่มึงโพสไว้นะมึงลบไปหมดนะรม มึงก็อยู่ด้วยมึงก็อยู่วนี่กอยู่ด้วยนะริมทางทั่วโลกเลยบอกเลยว่าเคลียร์ให้รับจบให้แล้วเก็บเป็นโกไม่งั้นเป็นชีว so, ิตกูบอกไว้เลยมึงอ่ะครับแล้วตอนนี้เขาฝากภูมิเขาที่เขามึงรบรบรบตาวล่วนเกินไปหนาย่างลามตอนนี้ผมก็ตามมาถึงข้างนอกพี่เลยผมจัดการให้แล้วต่อพี่น้องก็ปล่อยงานมาแต่ก็ดูแลแม่ ขอบค mm. yeah, ุณบางเพิมพพี yeah, yeah. yeah. hey, right. ่น้อง786ไม่หรอกนะเรา786ครับมองหน้าว่ากูชื่อบางขอบคุณจำไว้เลยนะเฮียพวกไม่ทำอีกแล้วย่ออไหมฟังนะครับจำไม่ได้นะกอมไม่ทำมึงหรอกมึงก็จิตโถมึงเข้าใจไหมในเมื่อมึงกล้ารับผิดแบบนี้กูก็โอเคแล้วครับแต่เมื่อกี้มึงบิดพิ้วกำเดียวจริงมันมีโดนอะไรนจ่ดดูบ้างเรียวแน่บอกไค่นี้แหละท่านไหนที่โพสต์ว่านี่ยมึงเอง ที่มันคลปอะที่มันใส่หมวกแลอั๊บปบปั๊บปอี้อมันไตกเก็ไม่รู้น่ะไม่น่ามีไได้ก็หมวกเนี่ยมดนไม่ได้ปะมันก็ติด้คนติดล่ี่ะแต่เมื่อไโดนที่อะไม่เป็นอะไรเม่มนนะแม่เป็นสงครามศาสนาได้เลยนะแม่นาเข้าใจจ้ะโอ้ขอขึ้นขอโทษทุกคนเลยายบายอย่ได้ทำอะไกินดูเลแม่แม่ไม่ได้ทำไี่ส่ม แม่ยองนี่อยากช่วยเพราะว่าคน่มันตามหาแกเยอะตอนนี้แต่่รู้ป่ะกี่้อยคนที่ตามร้อยยามเลยนะแกโแกไม่ยอมลุกขึ้นมาคุยกันอีก่งนไหมให้ไหมที่มันยวันนี้เลับอย่ช่ี ครับพี่ใหญ่จบแล้วเนี่ยอันนี้ผมไลฟ์สดอยู่มันขอโทษแล้วพี่อยู่ที่สอนอสอนอสอบพอเพระเป็นแดงนะพี่เนี่ยไอกรมมึงมึงยกมือไหว้สวัสดีพี่เก่งด้วยพี่หายกูเนี่ยแล้วมึงก็บอกขอโทษด้วยพี่ผมทําไปไม่ได้ตั้งใจจริงเพราะคำว่าพี่น้องพี่น้องรักกันต้องรักกันครับขอโทษมุสลิมทุกคนครับอิสลามทุกคนขอบคุณครับ ขาพี่ใหญ่เดี๋ยวพี่ใหญ่อยู่ที่ที่ไหนเอาหน้าพี่ธนบุรีธนบุรีนะพี่อ่าโอเคเดี๋ยวไปพี่ครับโอเคครับครับมึงหัวแม่มึงมั่นนามาหาหมอเลยเลยใครพูดก็ไปที่ไหนเลยนี่นะแม่มึงอะเลี้ยงมาได้ดีเลยแม่แมก็มีบุญครูมึงขนาดนี้แล้วแล้วมึงมาทำมึงโตเป็นควายเนี่ยมึงมาทำให้แม่มึงงต้อเสียใจ ไม่นอนนั่งคืนนยัดแยงระดับมือ้นะผู้นำก็เล้นะมึงมึงไอ้ียมึงจักลายกัรเบิ้นแต่วาหนะมังใช่นะเขาวินหมางม่แนมาแล้วมึงถ้ามีปฏิกิริยาอะไรดื้อหรืออะไรตัวใช่เห็นหน้ามังโอมกูไม่เยี่ยมอยู่กูรู้นะเี่มาบอกถ้ามีอีกไตอมมีอีกนะไม่ต้องเตือนยังไม่ต้องแจ้งไม่เือแล้วไม่เือแล้วเจโดนเลยโงกไวเด้่ยนมีเฟซป่ะเนี่ย มึงไม่ได้แล้วไม่เตือนแล้วนะไรทั้นี้วัดวัดเตรียมไว้ให้พร้อมเลยเตรียมไว้เยอะๆด้วยเราติดพุกครับแค่นั้นแหละใจแทนเลยที่พวกผมก็ใจหมดโอเคนะครับพี่น้องสลามมัอะไรกูับพี่น้องมันขอโทษมันรับผิดพี่น้องบอกเขาด้วยเคลียร์แล้วพี่น้องคนที่ตามล่ามันอยู่นะครับเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วยกตรงขาวไปเพราะว่าบางใจกลางมันเรียบร้อยแล้วมันขออภัย ขอเข้ามากับศาสนาเราแต่มันกับพระเจ้ามันต้องไปรับกรรมที่มันเอาพระเจ้าของเรามาล้อเลียนโอเคกรมึงจมหน้ากูไว้นะถ้ามึงคาใจไม่มีไปเลยดีที่สุดแล้วเขาเป็นคนเก่งแก่เออมึงร่างไอ้มึงขอแค่นี้ขอหนักมากเลยท่านนี้เครื่องอะไรเครื่องบางใช่ปังจบจบไรเสร็จไหมบัง